แดดจ้าๆเป็นยังไง ร่มอันนี้ก็เป็นห้องจำลองสภาวะอากาศนะครับ นี่ ที่กำลังจะมานะครับ ก็จะมีเป็น one on one นี่นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าบูธหลักของ Hoymiles นะครับ ที่เป็นไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับ 2 ของโลก แล้วก็เราเป็น installer อันดับ 1 ของประเทศไทยนะครับ ในงาน Residential เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าในบูธเขามีอะไรบ้าง นี่คือ partner หลักของเราอีกรายหนึ่งครับ นี่นะครับเป็นบูธ Hoymiles นะครับ ก็คล้ายๆกับโชว์รูมที่เราไปดูกัน ที่บูธในงาน นะครับ เราก็จะเจอพนักงานคุ้นหน้าคุ้นตาหลาย ๆ คนนะครับ นี่ ที่กำลังจะมานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็จะมี เป็น one on one นี่นะครับ น่าจะมาสิ้นปีตาม roadmap ที่เราได้ไปประชุมนะครับ แล้วก็จะมีหลากหลายครับ มีรุ่น 2000 CT 2000 2000 DW อันนี้ไม่ได้เข้าบ้านเรานะครับ นี่ก็จะมี built-in cable trunk อันใหม่ของเขานะครับ นี่นะครับที่บอกผ่านมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นกันลม อันนี้ถ้าฝนตกหนักๆนะครับ ไม่มีปัญหา แดดจ้าๆเป็นยังไง ร่ม อันนี้ก็เป็นห้องจำลองสภาวะอากาศนะครับ ซึ่งไม่มีปัญหา นี่นะครับ มีตั้งแต่รุ่น 1,400 อันนี้ยังเป็น รุ่นเก่าอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวรุ่นใหม่จะมาอย่างที่ผมบอกไป นี่นะครับ เป็นภาษาจีนผมจะพยายามแปลเท่าที่แปลได้คือตอนนี้คนมากกว่า 1,200 คน ขายไปมากกว่า 110 ประเทศทั่วโลกนะครับ หลังจากที่เราได้รับเชิญจาก Hoymiles นะครับ ในงาน Global Distributor Conference เนี่ย พอได้รับเชิญปุ๊บเนี่ยเขาให้ดูโรงงานสำนักงานใหญ่ ทีนี้เนี่ยก็ในงาน SNEC เองเนี่ยทาง Hoymiles ก็ไม่พลาดครับ มาให้รู้นะครับว่าโลกของโซล่าเนี่ย เขาไปถึงไหนละ เพราะถ้าที่จีนเนี่ยโอเคอาจจะไม่ใช่ไฮเทคที่สุด แต่ถ้าเป็น Industrial Line ที่ผลิตเยอะที่สุดเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นจีนนะครับ